ของเยอะแยะนะครับเป็นมะพร้าว
ใช่แล้วค่ะของ ค่าน้ำไปเอาเลยค่ะพี่เรายังไม่ได้จ่าย
อันนี้แค่ถุงที่ซื้อบอก
เอาใส่จานเลยค่ะบ่าวต้อย นี่อยู่บอกค่ะนะเราไปเอาข้าวตู้ไปเฮ้ยบ้า
เลิก
พูดค่ะข้าวตู้
โอ้รีบคิดว่า
มาค่ะ
กล้ารับเหรอ
เอาไว้เลยลูก
มะม่วงจะสามหน่วยแล้วก็
ก็แบ่งเอาค่ะแบ่งเอาไหม
แล้วก็คิดเงินเด้อ เลย
แม่ไปว่าอะไร
เปิดไหมแม่
ตรวจเลยลูกวะ
นี่ก็เชิญตัวมาครับนะครับ
กี่ขวดล่ะ
ตอนนี้เสียทางไปก็
มันผลไม้เก้าอย่างมันไม่
น้ำมนต์นะครับ
ครบมันไม่ครบหรือยังเหรอ
นั่งเนาะกับอันนี้กับอันนี้กับอันนี้
ก็แบ่งเอาเลย
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเขายกออกเราต่อยเนาะ
นี่ขอเอาไปฟันมีเด็ก
พี่เขาเอาไปขั้นหน่อยหนึ่ง
ล่ำบ่ค่ะ
สอง
ค่ะ
แม่ใหญ่ล่ำ
ถวายก้อนแล้วก็ล่ำแล้วก็แล้วล่ะ ล่ำให้ FC ของแม่ผู้ใหญ่
สี่ผลไม้สี่อย่าง
วันคล้ายวันเกิดอันนี้นะ ไม่กลับเอา
พอเข้าไม่แล้วหุ่นมาถูนาแหละ
แม่ก็เอ็ดว่างแม่คือมันฉวยเนี่ยมันมีฉวยได้ปะนั้น คิดจังมาก็คิดแล้วเลย แต่ละเฮ้ย
เท่าเดิม
แล้วแต่ย่าจะให้
แล้วมีจากราคาเนาะจะเราว่าเฮ้ยเท่าไหร่
โอ้เท่าไหร่ก็ได้ถ้างั้นก็ไม่เอาละจ้ะ
ไปทำบุญให้เขา
เอาเลยถ้างั้นหนูทำบุญให้เต็มที่เลย เออค่ะ จะไม่เอาวันนี้ทำบุญเอาแบ่งเอาเลย เอารถยะจะไม่คิดจะบาท
แล้วก็อันนี้มันไม่พอมีสี่อย่าง
โอ้บักอึเอามาไว้ อ๋อวันนี้มีมะอึนะฮะ
เพื่อไปสั่งขนมแต่ละแถว
เอิ้นอันแม่เอ็ดแล้วเราก็จะว่าไปเอ็ดสังขยาแล้วลูก
กู
ใต้สังขยา
คือค่อยเอ็ดมันเราไม่ได้กินนะเนาะ
มีของที่เอามา ไหว้ปู่นะครับวันนี้ มีผลไม้รากไม้
แม่แกะหัวน้ำมาละคือ
พิเศษสุด
แม่แกะสอง
เฮาคนละ
มีมะอึนะฮะ
พ่อแม่แกะสองพ่อ
สี
มีมะพร้าวด้วยนะ หลายคนอาจจะฟังไม่เข้าใจมะอึคืออะไรฟักทองนะครับ
มะพร้าวก็เอามาใส่ตรงนี้ให้มันเต็มเลย
เลย
พ่อบาต่อย แล้วก็ซ้อนกันขึ้นมา
โอ้เยอะแยะเลยครับ
อันนี้นะหวานหวานแต่พอถึงน้ำผสมทันทีพอละ
เอาซ้อนซ้อนมันเลยลูก พอก็มีเอามาเสื้อบนดีซะแล้วเนาะ
แม่นยัง มันก็จัดมาเลย
เอาผ้ามาแห้ง มีเม็ดขนุนมีอะไรครบเซตเลยนะคะ
ไปเมาร้านเลย
มีมะม่วงแก้วด้วย
หมดแล้วลูกก็โต๊ะมาน่ะลูก ขอมาอีกนะคะยังไม่ทันพอ ยังบ่พอ เดี๋ยวพี่เอาไว้อีกเอาซอยสองเนาะอันนี้ มันเยอะเกินไปก็เอาลูกอ่ะไปแบ่งออก เอาขึ้นรถเลย เออตอนเย็นมาต่อยล่ำเด้อลูกเด้อ
จ้า
แต่งตัวลำ
อ๋อนะครับผมแม่ผู้ใหญ่กำลังจัดเรียงลำดับแล้วนะครับผมว่าจะเอา อะไร ขึ้นนะครับผลไม้ 9 อย่างนะครับผมผลไม้
เอาเพนเลยสถานนี้อยู่บ่
ฮะ
9อย่างแล้วก็
มันเหลือบ่ลูกมาจัดซะเลยสั่น
เป็นเครื่อง ขันหมักเบงนะครับผมตอนนี้ขันหมักเบงพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเราจัดอันนี้จะสรุปนี่ ก็ยอดดิน
ขันหมักเบงของ
ล่องกองลูกอ่ะให้มันสวยงาม
พี่หยก
แม่ว่าพี่เอามะพร้าวมานะ
ขอบคุณนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พี่เต๋านะครับผมครับ
เอาเสื้ออยู่บ่
พอเรามาว่ะ
แอดพี่เต๋าครับผม
อืม
เอา ตอนนี้แม่ผู้ใหญ่ก็กำลังจัดอยู่นะครับ
ค่ะจัดก่อนค่ะไม่ได้รีบ้นะคะ
เฮ ยสวยสดงดงามนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรโอ้
สวยสดงดงาม
ตั้งแล้ว เดี๋ยวตั้งก่อนลูกเออ
ครับ
คุณต้องเต็มเข้าไปใกล้ๆได้เลย
โก้นะครับ กดให้ทั้งสองช่องครับ
มันคือมาเอามา
กล้วยก็ต้องเอาถาดมาอีกกับเงาะนะ
รัติยากร
สวยสดงดงาม
หรือว่าเอามะเงาะมาเทใส่บลูก
ดูก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
แม่ผู้ใหญ่จะรับตอนเช้าตอนนี้กำลังเตรียม
ก็โตโตจืด
ผลไม้รากไม้เนาะ
เดี๋ยวเขาเอามะเงาะมาเททิ้งใส่ก่อน
เตรียมรำนะครับ
มะเงาะเขาเอาไปเลย
เอานะครับผม
ใส่นี่เลยนะลูก
จัดเยอะๆนะครับผมจัดเยอะๆสวยๆโอ้พ่อแม่พี่น้องเลย130ท่านเยอะๆแยะๆเลย
เยอะๆเยอะๆเลยนะคะ ที่เป็นโซล่าแล้ว
อ๋อดู
ไม่สวย
นิกกี้นิกกี้นะครับผมนิกกี้
เออ ให้มันสวดสวด
อืม
เมื่อกี้ค่อยต้องการ สวยสวยสวย
ขอบคุณค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับฝันดีครับ
อันเดิน ผมโอ้โหเนาะ
ทักทายกันมาเรื่อยๆเด้อพ่อแม่น้องเด้อ
ยังมีโทน
ดู สวยๆงามๆพ่อแม่น้องสวยๆงาม
ครับ
อันนี้เดี๋ยว
ฝากผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ปวดเมื่อยตรามาดาสเปรย์แก้ปวดเมื่อย
ๆอ้าว
โบลิน ให้ขัดรอบปวดเมื่อยฝากด้วยครับ
<laughs> เอานะครับในบรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะสดๆร้อนๆเลย บรรยากาศดีๆ
คราวนี้พ่อก็เดี๋ยวไม่ไปเอากระโซกอีก
บรรยากาศดีๆสดๆร้อนๆ
ฮันเดี๋ยวอยู่ร้านเขานะ เออคุณพ่อ ฮะ เอ๊ะพ่อไปเอาอยู่เดี๋ยวได้ไซส์อันนี้อีกเด้
ไม่พอ
ต้องมันของเยอะเนาะ
ของเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สาวคนหนึ่งอยู่ต่างแดนนะคะ
โอ
แม่ผู้ให้ญ่ก็เลยต้องจัดเป็นพิเศษให้หน่อยนะคะ
ครับผม นี่ขันบักเบงนี่ก็สวยๆเบงก็เบงจริงๆอ่องหลองแองแหลงอยู่
ค่ะ
อะไรคืออองหลอง
องลองเองเลงบ่ค่ะ
เออ
องลองเองเลง
<laughs>
มาจ้ะ
อ่องหลองแองแหลง
น่าเชื่อเหรอ
แม่เจ้ากล้วยนี่นะลูก กล้วยก็กล้วยสวยมากเลยค่ะบ่าวเตยมาดูสิกล้วย
นะครับนะ โอ้
สุดยอดเลยเด้อค่ะความกล้วย
โอ้ยกล้วยก็เบงอ่องหลองแองแหลงอยู่กล้วยก็
สวยงาม
เบง
กล้วยไข่
ตึงๆนะครับกล้วยไข่ก็ตึง
กล้วยไข่กล้วย <laughs> กล้วยไข่กล้วยไข่ใช่ไหมนัท
ๆเบงเบงตึงๆกล้วยไข่ก็
อืม อืม
พี่เพชรตื่นหรือยัง พี่นัท
โอ้ไรแม่เฮ้ยไรแม่
พี่เพชร นะ เอาขอบคุณนะคะหลับฝันดีครับผมเอาทักทายกันเข้ามาเรื่อยๆเด้อพ่อแม่น้องเด้อทักทายกันมาเรื่อยๆเด้อ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่าน โอ้มันเก็บน้ำ คนคือจบเถอะวะ มันเก็บถุงยางน้ำ อ๋อ
ตัดเตรียมค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำไอ้ทรงผมอยู่เดี๋ยวจะขอโกน
เตรียมอยู่เนอะพ่อแม่น้องเด้อเตรียมอยู่เตรียมอยู่
แต่โกนแล้วก็เดี๋ยวจะให้มาเตยทำผมให้แป๊บนึงค่ะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำมาที่บ้าน
แม่พอเวลาเอาให้แม่กันเด้อ
เอ้า เออ
มันลูก
เอาละครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่น้องเนาะ ขอจบคลิปก่อน คลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ